บทที่ 1496 พบทางตุจุกฉันควรทำอย่างไรเจียงเฉินไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรจักรพรรดิจิงหงขอให้เขาป้องกันการก่อตัวของรูปแบบการฟื้นคืนชีพครั้งใหญ่อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับต่ำยิ่งไปกว่านั้น อีกฝ่ายยังคงเป็นภรรยาของเขาลองคิดดูเขาควรทำอย่างไรหากชูชูยืนเคียงข้างเขาในเวลานี้เพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่เข้าสู่โลกนี้เป็นการช่วยให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ฆ่าชูชูหรือช่วยชูชู ในการฆ่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้และเปิดใช้งานรูปแบบการพลิกกลับและการฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ เจียงเฉินไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาทำอะไรไม่ได้สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือก้าวทีละก้าวไปดูด้วยกันเถอะเจียงเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดใช่ถังเซียนพยักหน้าจากนั้นทั้งสองก็รีบออกจากภูเขา สุ่มหาทิศทางที่จะก้าวไปข้างหน้าโลกนี้กว้างใหญ่มากแต่มีสิ่งมีชีวิตมากมายจากโลกภายนอกและขุมพลังมากมายในโลกวิญญาณที่แท้จริงได้เข้ามารวมถึงขุมพลังจากโลกอื่นๆคาดว่ามีโรงไฟฟ้ามากกว่าหมื่นล้านที่เข้ามาในนี้โลก แม้ว่าโลกนี้จะกว้างใหญ่สิ่งมีชีวิตมากมายเข้ามาและกระจายออกไปมันเป็นเรื่องง่ายที่จะพบเจียงเชนและทังเซียนเดินไม่นานเมื่อพวกเขาพบทีม100คนทีมนี้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับมอนสเตอร์บางตัว ความแข็งแกร่งของมอนสเตอร์นั้นแข็งแกร่งมากอย่างน้อยก็เหนืออาณาจักรของเทพเจ้าและมอนสเตอร์เหล่านี้ทั้งหมดก็มีพลังคำสาปอันมหึมา มอนสเตอร์เหล่านี้ถูกควบคุมโดยพลังสาปแช่งและหมดสติไปโดยสมบูรณ์ ในใจของพวกเขามีเพียงความคิดเดียวนั่นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เข้าสู่โลกนี้การต่อสู้นั้นดุเดือดและถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแม้ว่าพวกเขาจะถูกแยกจากกันด้วยระยะทางไกล เจียงเฉินก็ยังรู้สึกถึงพลังแห่งความกลัวสิ่งมีชีวิตบางตัวได้รับบาดเจ็บและถูกฆ่าและสัตว์ประหลาดบางตัวถูกฆ่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ประหลาดตราบใดที่มันตาย แก่นแท้ของเลือดจะถูกดูดซับโดยการก่อตัวของลึกลับในท้องฟ้าหลังจากดูดซับแก่นแท้ของเลือดจำนวนมากเส้นสีแดงจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเจียงเฉินอย่าเพิ่งลงมือเสียงของทังเซียนดังขึ้นจากหูของเธอ และเธอกล่าวว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ล้วนถูกอสูรและกลายเป็นเครื่องจักรแห่งการฆ่าและความโหดร้ายพวกเขารู้วิธีฆ่าเท่านั้นการปราบปรามเจียงเฉินอพูดอย่างหมดหนทางถังเซียน อันที่จริงความแข็งแกร่งของฉันต่ำมากฉันอยู่ที่ระดับ10ของดาวอมตะถ้าฉันขึ้นไปฉันจะถูกทำลายโดยผลที่ตามมาของพลังที่แข็งแกร่งก่อนที่ฉันจะเข้าใกล้พื้นที่ต่อสู้ตอนนี้แล้วคุณละทังเซียน ตกใจก่อนที่เจียงเฉินจะแสดงความแข็งแกร่งของเขาและต่อหน้าผู้ที่แข็งแกร่งมากมายเขาได้ทำลายรูปแบบดาวหัวเขาคิดว่าเจียงเชนเป็นโรงไฟฟ้าที่แท้จริงแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งอย่าง WU ซุน ก็คิดว่าเจียงเชนนั้นแข็งแกร่งเจียงเฉินยกมือขึ้นและบนนิ้วของเขามีแหวนเขาอธิบายว่านี่คือคฤหาสน์อมตะทิ้งไว้โดยชายผู้แข็งแกร่งของเก้าสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ในคฤหาสน์อมตะ มีมรดกของผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จักรพรรดิฉันสามารถทำลายมันได้รูปแบบดาวหัวยังได้รับการแนะนำของจักรพรรดิจากนั้นให้จักรพรรดิดำเนินการทางเซียนกล่าวเจียงเฉินส่ายหัวและกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ จักรพรรดิสิ้นพระชนม์แล้วภายใต้การรับรู้ของเทียนดาวเขาไม่มีอยู่จริงถ้าเขาแสดงออกมาอย่างไม่ตั้งใจและยิงอย่างไม่ตั้งใจมันจะทำให้เทียนดาวตระหนักและเทียนดาวจะฆ่าเขาอีกครั้งก่อนหน้านี้เจียง เชนได้สื่อสารกับจักรพรรดิจิงกองแล้วเขาทำได้เพียงแอบยืมพลังบางส่วนของเขาเพื่อคุยกับเจียงเฉินอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นกรณีนี้พลังของเจียงเชน แทบจะไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิได้และเขาก็ไม่สามารถได้รับพลังของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริงยิ่งไปกว่านั้น จักรพรรดิจิงหงจะขอยืมอำนาจให้เจียงเฉินเมื่อชีวิตของเจียงเฉินตกอยู่ในอันตรายเท่านั้นเพราะเขายิงผืนไม่ได้และถ้าเขายิงผืนมีโอกาสสูงที่ดาวจะลบล้างประการที่สอง เขาอยู่ในสถานะของวิญญาณที่เหลืออยู่และไม่มีพลังเหลืออยู่เป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะฟื้นความแข็งแกร่งในสภาวะของวิญญาณทั้งเซียนมองไปที่การต่อสู้ที่ดุเดือดอยู่ข้างหน้า ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่ามอนสเตอร์เหล่านี้ไม่แข็งแรงนักเนื่องจากคุณไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ถ้าทำได้ผมก็สามารถช่วยได้เจียงเชนดึงเธอทันเวลาอะไรนะ ทั้งเซียนมองไปที่เจียงเฉินเจียงเชนกล่าวว่าฉันไม่สามารถดูแลชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้งานเร่งด่วนที่สุดคือการหาชูชูโดยเร็วที่สุดและหาวิธีที่จะนำชูชูออกไปจากที่นี่ตราบเท่าที่ฉันพบชูชูและพาชูชูไปยังที่ปลอดภัย ฉันอาจมีวิธีที่จะคลี่คลายคำสาปของเธอพลังเจียงเฉินคือดินจากยุควานโลกาวินาศในโลกวันโลกาวินาศผู้คนตายภายใต้คำสาปทุกวันเขาคุ้นเคยกับชีวิตและความตายมานานแล้วเขาไม่ใช่ผู้กอบกู้โลก เขาไม่สามารถช่วยทุกคนได้ระหว่างภรรยาของเขากับสิ่งมีชีวิตมากมายเขาเลือกภรรยาของเขาเองไม่ใช่ว่าเขาเห็นแก่ตัวแต่เขายังไม่มีกำลังที่จะกอบกู้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจุดประสงค์ของการมาที่ทางเซียน คือการตามหาทางจุจุเข้าใจทางจุจุและต้องการรู้ว่าทำไมเธอถึงหลงเสน่ห์และตอนนี้เธอรู้แล้วว่าทำไมทางจุจุถึงหลงเสน่ห์หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนางก็พยักหน้าและกล่าวว่า จนถึงขณะนี้ก็เพียงเท่านี้ ถัดมาทังเซียนนำเจียงเชนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วทังเซียนเร็วมากจนเจียงเชนมองไม่เห็นชัดเจนจนกว่าเขาจะรู้สึกได้ทิวทัศน์รอบๆระหว่างทางทั้งสองได้พบกับสิ่งมีชีวิตและสัตว์ประหลาดมากมายต่อสู้กันอย่างดุเดือด สถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เลวร้ายนักถึงจะมีมอนสเตอร์มากมายแต่พระที่เข้ามาในบริเวณนี้ก็ทรงพลังมาก ที่อ่อนแอที่สุดอยู่ในแดนเทพเทวดา1 เดือนต่อมาถังเซียนหยุดกระทันหัน มีสถานการณ์ เธอพูดอย่างเคร่งขรึมเจียงเฉินจับตาดูและเห็นว่าเมฆดำที่อยู่ข้างหน้าเขาสร้างขึ้นและมีสัตว์ประหลาดจำนวนมากซ่อนอยู่ในเมฆ และตรงหน้าของสัตว์ประหลาดมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดสีดำผมยาวทั่วศีรษะและร่างกายของเธอก็เปลี่ยนเป็นออร่าสีดำมหึมา เธอคือทังจูจูในขณะนี้ทังจูจู เต็มไปด้วยพลังปีศาจและลมหายใจของเขาช่างน่ากลัว ชูชู เมื่อเห็นคนนี้หัวใจของเจียงเฉินก็เต้นผิดจังหวะ ท่านแม่ถังเซียนก็ร้องออกมาเช่นกันหลายหมื่นปีต่อมาในที่สุดเธอก็เห็นทาง จูจูหลังจากเห็นทางจูจูเธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไปและรีบไปที่ทางจูจูถังเซียนระวัง เจียงเฉินตะโกนแต่ถังเซียนบินไปแล้ว และการต่อสู้ที่ดุเดือดได้ปะทุขึ้นในพื้นที่ข้างหน้าทางจูจูนำสัตว์ประหลาดหลายพันตัวและต่อสู้กับกลุ่มผู้แข็งแกร่งจากโลกแห่งวิญญาณที่แท้จริง ขุมพลังเหล่านี้รวมถึง WU ซุน ขุมพลังจากเจิ้นวิลเมนขุมพลังจากไฟเกรดคอร์ดและขุมพลังจากทรูสปิริตเรียวขุมพลังนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันและการต่อสู้อันดุเดือดก็ปะทุขึ้นผลที่ตามมาของการต่อสู้นั้นน่ากลัวมากผลที่ตามมาก็ทำลายภูเขาและแม่น้ำและมีช่องว่างที่ลึกสุดบนพื้นดินเจียงเชนมองไปที่ทางจูจูที่ถูกจับได้ในการต่อสู้ที่ดุเดือดและมีความกังวลในการแสดงออกของเขาในขณะนี้ทางจูจูถูกปิดล้อมโดยโรงไฟเอาหลายสิบแห่ง มีบรรดาขุมพลังหลายสิบแห่งมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่าง WU ซุนและคนอื่นๆเป็นผู้ดำรงอยู่ระดับจักรพรรดิแม้ว่าทางจูจูจะแข็งแกร่งมาก แต่เธอก็รู้สึกอายเล็กน้อยเมื่อต้องเผชิญกับการล้อมชายที่แข็งแกร่งมากมาย ในเวลานี้เธอได้รับบาดเจ็บดาบแทงเข้าที่หน้าอกของเธอและเลือดสีดำก็ล้นออกมาเลือดสีดำหยดลงบนพื้นและหยดเลือดหยดหนึ่งบนพื้น สร้างหลุมลึกหลายร้อยเมตร เมื่อเจียงเฉินเห็นฉากนี้การแสดงออกของเขาเคร่งขรึมอย่างยิ่งจะทำอย่างไร ตอนที่ 1497 ชูชูรับดาบข้อการแสดงออกของเจียงเชนเคร่งขรึมผิดปกติในขณะนี้ทางจู่ๆถูกปิดล้อมโดย Powerhouse นับไม่ถ้วนอ่อนแอที่สุดของ Powerhouse เหล่านี้คือ Emperor ซูนรวมทั้งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สองหมัดของ ทางจู่ๆอยู่ยงคงกระพันกับสี่มือและภายใต้การล้อมของโรงไฟฟ้าเหล่านี้เธอได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ฉันควรทำอย่างไรเจียงเฉินถามจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จิงกอง ในคฤหาสน์อมตะในคฤหาสน์อมตะเสียงของจักรพรรดิจิงกองดังขึ้นและเสียงเตือนเจียงเฉินในใจของเขา เจียงเฉินฉันบอกคุณแล้วฉันไม่สามารถทำอะไรโดยไม่ได้ตั้งใจได้และแม้ว่าฉันจะลงมือตอนนี้ฉันก็ทำไม่ได้แก้ไขสถานการณ์นี้ฉีลิ่งแล้วคุณละคุณสามารถเคลื่อนไหวช่วยชูชูก่อนและนำชูชู ออกไปฉีลิ่งยังกล่าวอีกว่าฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้เช่นกันคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุดของทางจูจูคือจุนดีแห่งดูในหมู่พวกเขามีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆแม้ว่าฉันจะเปรียบได้กับโรงไฟฟ้าระดับจักรพรรดิ แต่ฉันก็มีพลังระดับจักรพรรดิเพียงวันเดียวดังนั้นฉันจึงไม่สามารถทำอะไรได้ดีกว่านี้เจียงเฉินไม่มีทางเลือกเดิมที่เขาต้องการพาชูชูออกไปในความโกลาหลไปยังที่ที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น และหาวิธีที่จะคลี่คลายพลังคำสาปในร่างกายของเธอ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิจิงหงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และฉีหลิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอูจุนและมหาอำนาจอื่นๆ และความแข็งแกร่งของเจียงเชนนั้นอ่อนแอมาก เขาสามารถมองดูได้จากที่ไกลๆเท่านั้นและเขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย เมื่อเขาเข้าใกล้ผลที่ตามมาของการต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงโดยผู้แข็งแกร่งคนใดสามารถฆ่าเขาได้หลายครั้ง เขามองไปข้างหน้าอย่างกังวล ทางจู่ๆแข็งแกร่งมาก แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิ แต่เธอก็ถูกปิดกั้นด้วยเลือดของสัตว์มงคลทั้งสี่ในร่างกายของเธออย่างไม่เต็มใจรวมถึงศิลปะช้างสี่สวรรค์และดินที่จักรพรรดิมนุษย์จำนวนมากได้ร่วมกันสร้างขึ้นและอันแปลกประหลาด81เข็มที่สูญพันธุ์ ภายใต้การโจมตีของเหล่าผู้แข็งแกร่งมากมาย ในขณะนี้ทางเซียนรีบวิ่งเข้ามาเธอเห็นว่าทางจุจุได้รับบาดเจ็บและไม่ต้องกังวลว่าจะถูกค้นพบตัวตนของเธออีกต่อไป เธอตะโกนว่าหยุดหยุด อย่างไรก็ตามทันทีที่เธอวิ่งเข้าไปในสนามรบ สัตว์ประหลาดโจมตีเธอนี่คือกอริลลาที่ถูกควบคุมโดยพลังแห่งคำสาป ร่างกายของมันสูง100 เมตรและดูเหมือนเนินเขากอริลลาสีดำเหยียบถังเซียนด้วยเท้าเดียว ร่างกายของทางเซียนวาบขึ้นและปรากฏขึ้นในระยะไกลเธอดูเฉยเมยและเธอก็โบกมืออย่างไม่เป็นทางการและพลังอันทรงพลังก็เปลี่ยนไป ร่างใหญ่ล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตทันทีทันทีที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ตาย แก่นแท้ของเลือดในร่างกายของมันก็ถูกดูดซับโดยพลังของการกลับตัวและการฟื้นคืนชีพและมันก็กลายเป็นซากศพในทันทีทังเซียนรีบวิ่งไปที่ทางจุจุและตะโกนว่า แม่หยุดทางเซียนรีบวิ่งเข้ามา WU ซุนและคนที่แข็งแกร่งคนอื่นๆหยุดทันเวลาและถอยกลับเล็กน้อยผู้เฒ่าของเจิ้นวิวเมนตะโกน ทังเซียนคุณกำลังทำอะไรกลับไปซะในขณะนั้นตาของทังเซียนเป็นหมอกและน้ำตาไหลลงมาเธอมองไปที่ทางจุจุซึ่งเต็มไปด้วยพลังปีศาจน้ำตาเก็บไว้กลิ้งลงและสูญเสียเสียงเธอร้องแม่หยุดก่อน ทางจุจุหลงเสน่ห์และจำอดีตไม่ได้ในใจของเธอมีเพียงความคิดเดียวนั่นคือการฆ่าโดยไม่ลังเลใดๆเธอปรากฏตัวต่อหน้าทังเซียนในทันทีโดยถือดาบปราบปีศาจและดาบปราบปีศาจไว้ในมือของเธอก็แทงทะลุร่างของ ทังเซียนในเวลาเดียวกันจู่ๆฝ่ามือก็เปิดออกกระแทกทังเซียนให้กระเด็นออกไปทันทีผู้อาวุโสของเจิ้นวิวเมนบินไปอย่างรวดเร็วจับทังเซียนที่บาดเจ็บและพาเขาไปไกลๆ WU ซุน ออกคำสั่งและตะโกนว่าการจัดการตามคำสั่งของ WU ซุนผู้แข็งแกร่งหลายคนกระจัดกระจายล้อมรอบทางจุจุและล้อมรอบเขาระหว่างกลาง โรงไฟฟ้านับไม่ถ้วนก่อตัวเป็น super formation รูปแบบนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายหมื่นปีก่อนโดย WU ซุนและมหาอำนาจอื่นๆหลังจากการต่อสู้กับทางจุจุทางจุจุ ถูกขังอยู่ในรูปแบบและพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็พัดเข้ามาเหมือนกระแสน้ำที่กระทบต่อร่างกายของเธอตลอดเวลาร่างกายของเธอเป็นเหมือนเรือลำเล็กๆในทะเลที่กระพือปีกอย่างต่อเนื่องและ ภายใต้การโจมตีของพลังที่น่าสะพรึงกลัวร่างกายของเธอก็แตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อเจียงเฉินเห็นฉากนี้หัวใจของเขาก็กำลังลุกไหม้เยชูชูเป็นภรรยาของเธอและแม้ว่าเธอจะหลงเสน่ห์ เธอก็ไม่ต้องการให้อะไรเกิดขึ้นกับชูชูและผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของเจิ้นวิวเมนได้นำทังเซียนออกจากสนามรบเขาวางทังเซียนไว้บนก้อนหินศิษย์โง่เจ้าทำอะไรอยู่ ปากของถังเซียนยังคงเต็มไปด้วยเลือดดวงตาของเธอเป็นหมอกน้ำตาไหลลงมาจากหางตาของเธอและเธอพูดอย่างเข้มงวด ท่านอาจารย์ถ้าอย่างนั้นแม่ของฉันนั่นคือแม่ของฉัน แม่ของข้าอยู่ภายใต้การควบคุมเจ้าคิดหาวิธีช่วยนางได้ผู้อาวุโสของเจิ้นหวูเหมินขมวดคิ้วเธอสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของทังเซียนตอนนี้ทังเซียนพูดด้วยตัวเองเขาไม่แปลกใจเลยถังเซียน ไม่มีอะไรที่อาจารย์ทำไม่ได้แม่ของคุณต้องตายถ้าเธอไม่ตายโลกจะไม่สงบสุขวัวเวลทังเซียนร้องเสียงดังเธอเป็นจักรพรรดิกึ่งๆเธอไม่ได้ร้องไห้มาหลายหมื่นปีแต่ตอนนี้เธอกำลังร้องไห้ เธอร้องไห้เสียใจ คุณรักษาตัวเอง ผู้อาวุโสของเจิ้นวิลเมนทิ้งประโยคไว้และเข้าร่วมสนามรบอีกครั้งทางเซียนยืนขึ้นด้วยความยากลำบากเมื่อเห็นทางจูจูที่ถูกปิดล้อมและเมื่อเห็นบาดแผลของ ทางจูจูอย่างต่อเนื่องหัวใจของเธอก็บิดเบี้ยวราวกับมีดเจียงเชนยืนอยู่บนท้องฟ้าอย่างไม่ขยับเขยื้อนเขาได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บของชูชูอย่างต่อเนื่องและเห็นว่า ชูชูแสดงอาการพ่ายแพ้เขาก็กำหมัดแน่นเขารู้ว่าเมื่อชูชูพ่ายแพ้ชูชูจะต้องตายเขากำหมัดแน่นเส้นเลือดโป่งพองบนใบหน้าในเวลานี้จิตใจของเขาขยับและดาบยาวสีม่วงปรากฏอยู่ในมือของเขา นี่คือดาบเครปไมเทิลมันคือดาบของบรรพบุรุษของดาบในสมัยโบราณในมือของเจียงเชน Ancestral Divine Weapon เป็นเพียงอาวุธคมเขาไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษได้หากดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยอยู่ในมือของชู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 จะต้องสามารถใช้พลังของซิเว่ย Divine Sword ได้อย่างแน่นอนในเวลานี้เขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเพียงหวังว่าชูชูจะมีชีวิตอยู่และเพียงหวังว่าชูชูจะไม่ตายสำหรับผลที่ตามมาของการมอบดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ย ให้กับชูชูเขาไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ชูชูจับดาบเจียงเฉินระดมกำลังทั้งหมดของเขาและตะโกนเสียงดังเสียงของเขาดังก้องไปทั่วทั้งพื้นที่ ระงับเสียงอันรุนแรงของการต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าทันทีหลังจากนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยในมือของเขาบินออกไปด้วยการขว้างอย่างสบายสบายในสนามรบข้างหน้าการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดในขณะนี้ มีเสียงมาจากระยะไกลจากนั้นดาบยาวสีม่วงก็บินผ่านและดาบก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทางจูจูในทันทีทางจูจูที่มีเสน่ห์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีใครบางคนมอบดาบให้เธอ เธอสัมผัสได้เพียงว่าดาบที่ปรากฏตรงหน้าเธอนั้นแข็งแกร่งเธอหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวทันทีที่ดาบเครปเมอร์เทิล Divine Sword ปรากฏในมือของเธอดาบก็ระเบิดเป็นแสงสีม่วงพร่างพราย เต็มไปด้วยแสงสีม่วงนับพันฉันเห็นทางจู่ๆโบกดาบเครปไมเทิลในมือของเขาและแสงดาบสีม่วงก็เต็มอากาศแสงดาบสีม่วงเปลี่ยนไปเหมือนระลอกคลื่นในน้ำและในทันทีรูปแบบที่สร้างโดย WU ซุน และโรงไฟฟ้าอื่นๆได้ถูกทำลายลงสมาชิกของรูปแบบทั้งหมดถูกขับไล่และได้รับบาดเจ็บในเวลาเดียวกันเมื่อทางจู่ๆต้องการใช้ประโยชน์จากชัยชนะพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในซิเว่ย Divine Sword พลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ซิเว่ยได้ระงับพลังสาปแช่งชั่วร้ายในร่างกายของเธอชั่วคราวและจิตสำนึกที่ถูกปิดผนึกของเธอก็ค่อยๆปรากฏขึ้น